สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระพิเศษนะครับ EP ที่ 486 นะครับ 486 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับรายการละ200 บาทนะครับ200 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เรื่ององค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งครับนี่ครับ คมลึกนะครับ มีมวลสารนะครับนี่ครับซอกแขนลึกๆเลยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ พิมพ์คมลึกชัดนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสองเป็นสมเด็จหลังเป็นตาแผ่นดินนะครับ หมายเลขสองนะครับสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับ หมายเลขสามนะเป็นพระกุนะครับเนื้อชินนะครับสุโขทัยนะครับนี่ครับ เป็นรูปพระพุทธนะครับหน้าหลังเป็นคล้ายเจดีย์นะครับ เนื้อชินนะครับ หมายเลขสี่นะเป็นสมเด็จหลวงพ่อทบนะครับ สมเด็จหลังรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อทบนะครับ ปี17นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณเนื้อดินครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระแก้บนนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ มีสนิมแดงนะครับพระแก้บนนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ มีดินนะครับ หมายเลขหกนะครับ ต่อไปหมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ ทวดเนื้อว่านนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะครับ โบราณหลวงพ่อทบวัดชุมแดงหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนะครับ เนื้อนวะนะครับ ต่อโค้ดภาษาจีนนะครับ เหรียญหลวงปู่หลิวนะครับ ต่อโค้ดภาษาจีนเนื้อนวะนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเต่านะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นปิดตาผงกระดูกผีวัดโพนะครับ12นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จหลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับนี่นะด้านหลังเป็นยันนะครับ13เป็นขุดสระใหญ่หลวงปู่เผือกนะครับ ขุดสระใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลังเป็นยันเหมือนกันนะครับหมายเลข13นะครับ หมายเลข14นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ รุ่นพิเศษครับ ด้านหลังเป็นเหรียญเป็นกรมหลวงชุมพรนะครับ เป็นกรมหลวงชุมพรอีกฝั่งหลวงปู่ศุขนะครับ4นะครับ หมายเลข15ครับ เป็นพระวัดท้ายตลาดนะครับ นางกวักวัดท้ายตลาดหมายเลข15ครับ ไปหมายเลข16นะครับ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นสมเด็จปกโพนะครับ หลังแม่ธรณีหลวงพ่อกวยหมายเลข16นะครับ 17นะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ หลังยันนะครับหูเชื่อมนะครับหมายเลข17นะครับ18นะครับ หมายเลข18นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลังเป็นลูกหมูนะครับเป็นเตารีดนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ18นะครับ19นะครับเป็นชินราชนะครับชินราช เนื้อตะกั่วนะครับเป็นชินราชพิมพ์สองหน้าครับ20เป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกปี28นะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมเราช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนครับสวัสดีครับ